เวิ้ง
จ้า
เมื่อคืนเฮาลำม่วนม่วน เขาว่าถ้าลำม่วนเขาสิให้อีกกระสอบหนึ่ง เพิ่นว่าจั่งซี้
ข้าวนั่นน่ะ
แม่น
ให้เฮาอีหลีบ่
จังว่าลำเมื่อคืนนี่เฮาลำจนคอแหบคอแห้ง ข้อยสิมาเอาข้าว
สิมาเอาข้าวเหรอ
เออ
แล้วให้อยู่บ่
สวัสดีค่ะ
โอ้ย ไปยังไงมาจากไหนเนาะนี่เนาะ โอ้ พวกหมอลำเมื่อคืนนี่ตัวนี่
แม่น
มาเด่น มาเด่นไม่ได้ล้างหน้าเด้
เก็บข้าว
มาหาเก็บข้าวตัว
โอ้ พอดีเลย ข้าวขึ้นใหม่ใหม่นี่ มาช่วยกันตากก่อน สิให้อยู่ดอก มาช่วยกันตากก่อน มา มา สิให้อยู่ดอก
สิให้หมอลำตากข้าว ป๊าด มาขอข้าวก็สิให้หมอลำตาก
มาตากข้าวบัดนี้เนาะ
โอ้ย ในโลกนี้เขามีบ่วะ
บ่มีดอก
แต่ว่าเฮาอยากได้เฮาก็เฮ็ดเนาะ
เออ อยากได้เฮาก็เฮ็ดเอาตัว แม่น ถ้าอยากได้ก็ได้
หมดแต่พูดนั่นแหละ มันจะพาทันแดดมาตากเอา จะได้ให้
สิเอาข้าวเขา สิเอาข้าวเขา ก็ให้มาตากข้าว โตอย่างงามมาตากข้าว กูบ่อยาก กูบ่เคยพ้อ กูบ่เคยพบหมอลำขอข้าวพ่อแม่มันได้ กูมาตากข้าวเอา